สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโม มนชนกชวนแก๊งเพื่อนแพ็คถุงปันรักใส่ตู้ปันสุขเดินหน้าทำกิจกรรมดีๆอย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดโม มนชนกแสงฉายเพียงเพ็ญยกกวนพี่ๆน้องๆบ้านฮับซับอาทิพัดพัดรัดฟ้าชัยชื่นจิตไบรท์ระพีพงษ์ทัพสุวรรณธนฉันธนะและแพรวจรัสพิมพ์อินทิธนากรมาร่วมกันแบ่งปันรอยยิ้มและส่งต่อกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดด้วยการแพ็คถุงปันรักแยกย้ายกันนำไปใส่ตู้ปันสุขตามจุดต่างๆสาวโมได้เปิดเผยว่าตั้งแต่ครั้งที่แล้วเราได้รู้จักตู้ปันสุขเป็นเรื่องราวที่เราคนไทยต่างแบ่งปันให้แก่กันตอนนี้พวกเราต่างได้รับผลกระทบจากโควิดระลอกนี้โมกับเพื่อนๆในบ้านเลยขอเป็นส่วนเล็กๆในการช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระด้วยการซื้อสิ่งของบริโภคเหล่านี้มาใส่ไว้ในตู้ปันสุขเพื่อให้กับผู้ที่กำลังเดือดร้อนโมและเพื่อนๆขอส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอให้มีกำลังใจเพื่อก้าวเดินต่อไปข้างหน้าขอให้ทุกคนแข็งแรงดูแลรักษาสุขภาพการอย่าตกแล้วพวกเราจะข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ